สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองเด้อจ้า หนูอยากตำบักหุ่งมื้อนี้หนูก็สิตำให้เบิ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อ <laughs> อันนี้หนูก็ใส่บักพริกกับกระเทียมแล้ว แต่ว่าคันเฮ็ด ขันมัวตาคืออันหยังอ่ะมัวแตาไปหยิบไปจับมันมันก็สิโดนหนูก็เลยใส่เข้าไปโลด มันสิได้บ่โดนเอาเอาสิตำโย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 โอ้ยนั่นเอาอีกแล้ว เห็นบ่ ตำมันตำยากตัว นึงน่าสิตำไปเลยเนาะอือตำมา ห้อยเสียงหยังมันคือดังแท้ ปุ้งเป้งปุ้งเป้งไปอ่ะ มันเอาสองมือตำจังเสียมือเดียวมันตำบ่ได้ <laughs> อยากกิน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  อยากกินก็เลยเฮ็ดเอง ไปซื้อเขาเธอเขาอัน บ่ถึก รสชาติบ่ถึกใจเนาะ ก็เลยยอมเมื่อย ยอมเมื่อยเฮ็ดเอง <laughs> เอา เสร็จเด้อ ตำบักพริกเอา โอ้ย อืม เขาก็อยากตำบักอันบักทั่วใส่จักหน่อยเนี่ย ตึ๊บตึ๊บให้มันพอแตก บุบเอาเนี่ย เสียงอหย่างมันคือดังแตกแตกแตกจานว่างตรงนี้อ๋อจานผักเฮา จานผักเฮากะว่าตำแล้วสิใส่บัก เข้าไปน้ำจานเลยนะ ซ้ำนี่แหละอืม ตำโดนได้บ่ไม่แห้ง บักเขือเทศ ใส่เข้าไป บักเขือเขือเนาะใส่เข้าไปบักถั่วใส่เข้าไปบักฮุ่งใส่เข้าไป นี่แหละจ้ะ ตำจานเดียวเนาะ กินผู้เดียวจำตำจานเดียวก็พอ อันนี้กะเบิ้งเอาช้อนนี่แหละตัก อ่า บักนาวจักหน่อย ใส่ซ้ำนี้ อันนี้ปลาแดกเด้อปลาแดกเฮากะ เทยากเฮาก็เลยเอาใส่ถ้วยไว้นี่จวดลงไปเอา ใส่ปลาแดก ใส่ลงไป ใส่อีกจักหน่อยก็ได้คือมันสิน้อยแท้อ่ะ อีกช้อนหนึ่งจังสิแซ่บ จังสินัว ใส่น้ำปลาจักหน่อย อ่ะ ใส่ ชูรสจักหน่อยเนี่ย เฮาก็สิมาเทใส่ขวดไว้จังสิละผงชูรสอ่ะเพราะว่าใส่หลายๆมันแซ่บเดี๋ยวไปใส่หลาย เดี๋ยวร่างกาย หนูใส่น้ำตาลทรายด้วยจ้าเพราะว่าหนูบ่ได้ซื้อน้ำตาลปี๊บมา แค่นั้นแหละ กูเลงกูเลงโลดเพราะว่าบักนาวกะแฟนเขาคั้นไว้ให้แล้ว เขาซื้อแบบเป็น มันสิมาในรถเนี่ยปะ ขายเป็นกินเป็นถุงแบบถุงหนึ่งประมาณ ร้อยบาทนี่แหละแต่ว่ามันมันได้หลายหลายมาคั้นสดๆใส่ช่องฟิตไว้ ใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็มาเอาเฮ็ดกับข้าวกินน่ะนะ เนี่ยตามสูตรนี่ก็ได้ ตามเครื่องก้อนก็ได้ เนี่ยคนเอาคนกูเลงกูเลงกูเลงสิเลย กูเลงเต็งชึงกูเลงเต็งชึงกูเลงเต็งชึง แล้วทีนี้ก็ซิมเนาะเอา ซิมเบิ่ง ห่วย แซ่บจ่อย ปะ ไปกินเดี๋ยวใช้อวงององไว้อ่าง ใส่อ่างไว้ จะมาล้างมัน เฮ็ดอีหยังพร้อมกันหลายๆอย่างมันจิ บ่ได้ แล้วจ่อยป๊าด ไปตะกินแท้อืม ตักใส่จาน แล้วก็ไปซาดฟาดโลด อืม จังสิแหละปะ กินน้ำกัน แล้วแล้วไหวเฮีย เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอา คือหลายเอา ไป อืม สอนเอาบวงกัน ไป นั่งกินน้ำเฮือนเนาะ นี่หอดพร้อม ตาแนว ไปไปน้ำกัน ย่างกับไปน้ำเฮือนนี่แหละ <laughs> นี่มองนั่งกินเฮาอยู่นี่ เฮ้ยแล้วจ้อย จากหน้าที่ละบุนี่อื้อซ้ำมันถั่วเท่าใดก็เฮ็ดไปเปิดได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ เพลงมัน เพลงมันบ่ บ่มีให้ลูกไปเฮ็ดให้อยู่ไปซื้อเครื่องไม้แม่มโลดซื้ออันแนวเล่นเพลงเนี่ยแนวเล่นเพลงเนี่ย เนาะรายงานแล้วแม่นบ่เม้ามอยกับป้ารองอ่ะแม่นบ่บอกแล้วเนาะเออ เป็นตาแซ่บแท้ ฝีมือเจ้าของ <laughs> ตามเล่าตามเล่า ตัวเสื้อบ่ ที่จริงแล้วตำบักหุ่งมันบ่ได้ยากอีหยังใดแค่เฮาฮู้ว่าต้องใส่อีหยังเข้าไปในเนี่ยใส่เข้าไปโลด วางไว้นี่แหละ บัดทีนี้ก็กินเนาะเอ้ย เอ้ยกิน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  <laughs> เอ่อผักอีเลิศ ข้างบ้านไหมาผักอีเลิศ ยำ ผักอีเลิศอืม อืม อ้าวชอบ อืม ผักอยู่ในเฮือนก็หลายหลาย กินโลด เพลงมันเสียเพลงมันเสียเดี๋ยวจะเอา ให้เขาไปซื้ออัน ทำได้ไหมอันที่เล่นน่ะแนวเล่นมันน่ะมันพอดีมันบ่เล่นเพลงเดี๋ยวห้องให้ฟังก็ได้จ้ะลองเพลงให้ฟังเนาะ อืม กินให้เบิ่งก่อน ตักอีหยังเพิ่นอยู่ เพิ่นว่ากินแล้วมันขับลมมันคือใบขิงเฮาเนี่ย ก็ว่ากันไป เอามากินไปอืม อืมเอามันยำใจกันไป เฮ็ดพอดีพอดีรสชาติเผ็ดพอดีพอดี แต่ว่าให้กินให้เป็นผักเป็นหยังไปนะอืม อืมเอาเกลือเกลือเบิ่งอืมยำ อืม อืม หอม อืม จวดจวดน้ำกันเนาะ เมื่อกันยุ่มยากจวดจวดจับจับแซ่บแซ่บ อ่ะ อืม แซ่บขนาด เออ บักงเหี่ยว งเหี่ยวมัน อืม กิน อืมมันไปบังหน้าเขามันบ่งาม อืม คุณน่ะ อืม เอาให้เบิ่งเห็นชัดๆชัดบ่แบบนี้น่ะอืม นี่น่ะตำบักหุ่งกูลอง กูเลงกูเลงกูเลงข้าวเดียวแล้วจ้อย ได้หลายหลายได้เนี่ยเห็นจังสิก็ได้เอา เด้อ แซ่บ อืม อืม ยำรส อืม เห็นบ่ ตำน้ำกินน้ำ มาเด้อ หมูหุ้งใส่ปลาแดก ใส่บักหน้าใส่หยังเข้าไป อืม แซ่บ อืม ตำปะปะยาปอกปอก <laughs> อืม อืม อาหารไทยฮะ มีประโยชน์แท้ ปลาแดกกับต้มแล้วสุกแล้ว กินรสจ้ะ ของดี อืม อืม อ๋อ บักทั่วกับมี เอางามปะ อ่ะแซ่บน้ำกันเนาะอืม ตำบักหุ่ง แซ่บหอมหอม อืม มาเด้อ อืม คักขนาด อ๋อ สั่นเนาะมันสิเอาจักคำหนึ่งเอาเดี๋ยวคำหนึ่งก็ได้เอา อืมมีผัก อืม ผักอีเลิศ หอม ก็เครือตำอืม นำเสนอ ตำบักหุ่ง สิหมดอ่ะ ตำบักหนึ่งปะโยปะโยปะเยปะยะ <laughs> ใกล้หมดล่ะนะจักหน่อย โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคารทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคืนลม หมู่เฮาถึงคราวสานสมเข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง